ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วฮะคุณผู้ชม แล้วก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิงสเปเชียลกับผมฟีรัตนนท์นอสุวรรณนะครับทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะฮะแล้วก็กลับมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในแวดวงบันเทิงนะครับรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 กันด้วยครับสำหรับวันนี้นะในวงการบันเทิงของเรามีข่าวอะไรแซ่บๆเด็ดๆติดตามกันได้นะฮะในช่วงของบันเทิงออนสเตจครับ เปิดตัวไปแล้วครับสำหรับภาพยนตร์ในรอบ 4 ปีของชมพู่อารยา คุณแม่ลูกสามในเรื่อง Long Live Love หนังแนวฮามากครับ ที่ไม่ใช่ทั้งดราม่าและก็ฮาจ๋าพ่วงเรื่องชีวิตกับครอบครัวเข้ามาด้วย แต่เจอแม่ชมทั้งทีครับ นอกจากเรื่องหนังแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้นั้นแม่ชมยังหวนคืนพรมแดงเมืองคานส์ซึ่งถูกจับตามองกันด้วยและหากจำกันได้ครับ ก็มีดราม่าเสียงแตกเรื่องชุด ประเด็นนี้แม่ชมก็ออกมาตอบชัดเจนว่ามีทั้งคนชอบและไม่ชอบตนเองโอเค เอาที่ทุกคนสบายใจ
บั่นทอนไหมเหรอคะ ก็เอาจริงๆไม่ได้รู้สึกแบบ คือรูปไม่ดีก็คือรูปไม่ดีจบ แค่นั้นก็คือยอมรับแล้วก็ move on อะไรเงี้ยค่ะแต่ถามว่าแบบว่าบั่นทอนเสียใจร้องไห้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้ขนาดนั้นเราแบบ เราปูนนี้แล้ว <laughs> มันผ่านมาเยอะมากแล้วใช่ถามว่าไม่ได้เตรียมใจไหมก็ ไม่ได้คิดคือเราทำอะไรเรามองอะไรเป็น positive อยู่แล้วอะค่ะเราคงไม่ได้คิดว่า เพราะเราต้องมองทุกอย่างเป็นแง่บวกอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมมันก็เกิดขึ้นได้แล้วถามว่ามันไม่ใช่ถามว่าอายุเท่านี้แล้วอยู่มาขนาดนี้ถามว่านี่เป็นแบบ เป็น negative feedback ครั้งแรกที่ชมเคยเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่อะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยก็คือแค่นั้นเองยากไหมเหรอคะ มันก็ต้องทำความเข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่าอยากจะได้อะไรแล้วเราก็จะจิ้ม คือเบื้องหลังมันมีอะไรที่คนไม่รู้มากกว่านั้นอะไรเงี้ยการที่แบบว่า ดีไซเนอร์จะตอบรับเราหรือว่าการที่จะมีใคร มันเป็นไปไม่ได้หรอกเราไม่ใช่รีฮันน่าเนาะที่จะแบบว่า มีคนเอาเป็นชุดเป็นร้อยเป็นพันมา offer เราอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราทำให้ดีที่สุดจาก choice จาก ทรัพยากรที่เราหาได้
และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับหนุ่มคชาหรือว่าคชา AF นะฮะจะพาไปเปิดไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่ยึดเอาไลฟ์สไตล์ของญี่ปุ่นนะฮะมาเป็น inspiration ในการแต่งตัวนั่นเองครับเป็นแบบไหนติดตามกันครับ
ปกติแต่งตัวยังไงล่ะครับ ปกติก็ได้อิทธิพลมาจากญี่ปุ่นแหละนิปปอนบอยอะไรพวกนั้นนะครับผมแต่งแบบกางเกงตัวใหญ่ๆ เสื้อตัวโคร่งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันเกิดจาก การที่ตอนเด็กๆ เราชอบดูการ์ตูน เราชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่น หรือแบบชอบหลาย ๆ อย่างนะครับที่เป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ พอเรา มีการแบบได้เห็นมันเรื่อยๆแล้วก็มีความรู้สึกแบบอยากจะลองแต่งตามบ้างว่าถ้าเราแต่งออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วแต่วันแล้วแต่ชุดครับบางชุดก็จะแบบฮ่อมั่นใจมันจะมีความมั่นใจแต่ละชุดที่ไม่เหมือนกันนะครับ
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับไม่มีใครไม่รู้จักโดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรโยจะมีใจนั่นก็คือ นิวคันทรี นั่นเองครับผมที่วันนี้นะครับไปจอบไปสัมภาษณ์มาว่าคิวงานเป็นยังไงบ้างครับซึ่งหนุ่มๆบอกมาครับว่าคิวทองเพียบเลยฮะ
ต้องบอกว่าขอบคุณแฟนๆ มากๆ นะครับ ที่แบบให้การตอบรับกับพวกเราแบบดีมากๆ แล้วก็พวกเราได้เป็นแบบส่วนหนึ่งของ T-POP ด้วยครับ ก็เลยรู้สึกว่าลูกทุ่งของเราแบบเป็นอีกหนึ่งก้าวแล้วนะครับ ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนครับ
ไม่ขนาดนั้นค่ะ จริงๆ งานยังเข้ามาได้เรื่อยๆ เลยค่ะ พวกเราพร้อมรับงานมากๆเลยค่ะ ยังได้เลยค่ะ โทรมาได้เลยค่ะ พร้อมรับสาย
พวกเราแบบขยันวิ่งงานมาก
ใช่ค่ะ
พวกเราขยันวิ่งงานแน่นอน
ใช่เลยค่ะ จริงๆ พวกเรารู้สึกทัดใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพวกเราก็มาจากเด็กลูกทุ่งเนอะซึ่ง เมื่อก่อน จะไม่ค่อยมีใครฟังเพลงลูกทุ่งเท่าไหร่ เพลงลูกทุ่งจะเข้าไม่ค่อยถึงคนรุ่นใหม่เท่าไหร่ แต่พอตอนนี้คือคนรุ่นใหม่เปิดใจฟังเพลงลูกทุ่งฟังเพลงของพวกเรามากขึ้น พวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
ต้องบอกว่าอยากให้แฟนๆ นะครับ คอยติดตามพวกเรา เราคือ New Country ที่มีความแปลกใหม่มาให้แฟนๆ ได้ดู รับรองว่าไม่ใช่แค่เฉือนใจติ่งค่านและโดนัทยังมีรู หรือว่า Stand by หล่อแต่จะต้องมีความหลากหลายมากกว่านั้นแน่นอนให้แฟนติดตามได้เลยครับ
แม้ว่าคิวทองยังไงนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มางานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดถือว่าพลาดมากๆเลยทีเดียวนะฮะก่อนจากกันไปขอบคุณไปด้วยนะครับกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ